พูดสิลูก
ฮิปโปดิ
สีพูดสิลูกฮิปโปโปเตมัส
ไอ้ ไอ้จี ไอ้จี
ฮิปโปโปเตมัสสิลูก
เฮ้ยเบเบ้มา
ฮิปโปโปเตมัสพูดใหม่ลูก
เฮ้ยเบเบ้มด
ฮิปโปโปเตมัส
หมีแพนดู
พี่ชายดาลิเดน่า
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก เอาสิลูก หมีแพนดูเอาหมีแพนดู
มีฉันดูมีฉันด
ไปด้วยกันไหมโหสิลูก
ู
ไปดูหมีด้วยกันไหม
ไม่มี
ยังไม่พูดแล้วลูก ไหนธงชาติไทยไหนธงชาติไทยชี้ดิลูกธงชาติไทย ไหนว่าดูดิธงชาติไทย โอ้โหเก่งจังเลย อันไหนธงชาติญี่ปุ่นลูกธงชาติญี่ปุ่นอยู่ไหนลูกธงชาติญี่ปุ่น ธงชาติญี่ปุ่นลูกธงชาติญี่ปุ่น
เอ๊
ไหน เอ้ยเก่งจังเลยเนี่ยชี้ใหม่ดิธงชาติญี่ปุ่นไหนลูกธงชาติญี่ปุ่นชี้นะลูกชี้ดิ ธงชาติญี่ปุ่นเนี่ยชี้นานๆหน่อย
ดูไหน
ธงชาติญี่ปุ่นลูกธงชาติญี่ปุ่น
ดูไหน
ญี่ปุ่นเนี่ยลูกญี่ปุ่นธงชาติญี่ปุ่น
ไม่ใช่
ธงชาติญี่ปุ่นไงลูกธงชาติญี่ปุ่นเมื่อกี้เนี่ย
ไหนที่เมื่อกี้ลูกกลมๆแดงๆอะลูก
ธงชาติญี่ปุ่นลูกธงชาติญี่ปุ่นอยู่ไหนนะ
อะธงชาติจีนก็ได้ลูก
เอาธงชาติจีนธงชาติจีนลูกธงชาติจีน
ธงชาติจีนอยู่ไหน เอ๊
โอ้ยเก่งจังเลย
เก่งจัง ไหนธงชาติอังกฤษเหรอ
อังกฤษอังกฤษอยู่ไหนลูกอังกฤษ
อังกฤษ
อังกฤษไหนไหนไหน
เอ๊
โอ้ยเก่งจังเลยไหนธงชาติสหรัฐอเมริกาลูกสหรัฐอเมริกา
ะ เอ๊
โอ้
ะไหนธงชาติแคนาดาเหรอแคนาดา
ยเก่งจังเลย แคนาดาไหนแคนาดา
เอ๊
โอ้โห เก่งจังเลย
ะเก่ง ไหนเกาหลีอะลูก
เกาหลีไหนลูกเกาหลี
หายหมดเลย
หายไปหมดเลยมันงงเหรอโลกเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยมันงงงง
เกาหลีฮะ เกาหลีหายเลย
บัวแบ
หมอแบ
บอแบ
งงแล้วสอนมาแค่นี้
เรือเจ้า
สอนแค่นี้
ไหนธงชาติบราซิลเหรอ บราซิลเหรอ
งงสอนมาแค่นี้เอง
เออ
นี่บราซิล
เอาไหม
เอ๊ะ อ้าว
ปังเหม็นปังเหม็น อ่าสตาสตาสตาเอ๊ หน้าความหน้าความหน้าความ เอ๊ รักพ่อไหม
เอ
รักแม่ไหม
อืม
รักจิไหม
เอ๊ะ
รักพี่ตันไหม
เอ๊ะ
เอ๊ ไม่ต้องลุกมาลุกอีกแล้วลุกอีกแล้ว อยากมีดั้งไหม
ทิ้งบอมแล้วลูกทิ้งบอมไง
ทิ้งบอมดิพ่อถ่ายทิ้งบอม
กระโดดสิลูก
ทิ้งบอมทิ้งบอม
กระโดดใส่ตูดทัด
เฮ้ยเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่พ่อถ่าย
จื้อ โดดไหมโดดไหม
ทิ้งบอมทิ้งบอมแล้วทิ้งบอม พ่อถ่ายทิ้งบอมแล้ว แม่นี่สอนลูกดียังทิ้งบอมเอ้ยโอ้ย
นี่ แล้วหัวทิ่มลูก
ทิ้งบอมลูกทิ้งบอมอ่ะ
เจ้า
ทิ้งบอมเนี่ยเวลาพ่อจะถ่ายวิดีโอหนูเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
มาตรงนี้มาทิ้งบอมตรงนี้
ไปทิ้งบอมมาแม่เดี๋ยวพ่อให้ดูพ่อให้ดูพ่อกลับดูไปทิ้งบอม
มาทิ้งบอมตัวนี้มาเดี๋ยวพ่อกลับให้ดู
พ่อกลับให้ดูไปดูทางนู้นพ่อเปิดให้ดูไปดู
มาดิพ่อเปิดมาสิพ่อเปิดมาทางนี้
พ่อไปดูนู้นไปดูนู้นไปทางนู้นแล้วไปบนที่นอนสิลูกไปบนที่นอนนู่นไปบนที่นอนนะ
เอานี่ดิโห มาทางนี้ เลยบอมปุ๊บเลยดึงตุ้ง
อ่ะทิ้งบอมแล้ว ว้า
อ่ะดึงตึง
อีกที
กระโดดอ้าว อ้าวโดดตึงโอ้โหหัวทิ่มแล้วพอแล้วลูกเจ็บ
ตูดหักพอดี
ตูดหักแล้วพอแล้วลูก พอแล้วลูก เอ๊ะเห็นจิตเลย
ทิ้งบอมทิ้งบอม
ตึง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 โอ้ตึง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 เออเออเออ พอลูก
มี